ช่วงนี้แก้เคล็ดนิดนึง เช่นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโรงพยาบาลนะคะ หรืออุปกรณ์การแพทย์ คนที่โสดอยู่เป็นช่วงแบบมีความฮอตเล็กๆนะว่าอาใครไม่ไหวและช่วงนี้แบบแย่เรื่องเงินเงินทอง ต้องการความช่วยเหลือ ผู้หญิงจะช่วยเราได้ในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยช่วงนี้งดให้คนยืมเงิน ดังนั้นคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้บอกเลยนะ ระวังทะเลาะหรือมีปัญหากับเจ้านาย หรือเจ้านายนี่แหละจะสร้างปัญหาให้ตัวเรา หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวระวังคู่แข่งทางธุรกิจ เอาผลงานเราไปก๊อปปี้เลียนแบบต่างๆ สวัสดีค่ะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะ วันนี้เรามาดูดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะอ่ามีไพ่สองไม้เท้าขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยมันจะมีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางการทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าต้องทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกันทำได้ แต่ถ้าถึงขั้นว่าสามอย่างในเวลาเดียวกัน เพราะว่าสามไม้เท้าขึ้นอยู่ตรงวินาศเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ทำจะมีปัญหานะคะ หรือทำไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยมากที่สุดทำได้คือทำได้แค่สองอย่างในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ ถ้าอะไรที่เกินนี้เนี่ยพักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนแล้วมาโฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่แค่อย่างหรือสองอย่างเท่านั้นก่อนให้มันสำเร็จก่อนแล้วค่อยว่ากันที่หลัง ในตำแหน่งงานจริงๆเนี่ยขึ้นมาเป็น เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบหมายถึงศัตรูหมายถึงคนที่คอยแทงข้างหลังเอาเราไปว่าเอาเราไปนินทาหรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวระวังคู่แข่งทางธุรกิจ เอาผลงานเราไปก๊อปปี้เลียนแบบต่างๆ หรือพยายามใช้ทริคที่มันไม่โอเคกับธุรกิจต่างๆ ซึ่งมีผลกระทบกับตัวเรานะคะ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายขึ้นมาเป็นสิบดาบ นอกจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานในแวดวงเดียวกัน จะทำให้เรามีปัญหาได้แล้ว สิ่งที่น่ากลัวและสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือไพ่เจ้านายนะคะ ดังนั้นคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้บอกเลยนะ ระวังทะเลาะหรือมีปัญหากับเจ้านาย หรือเจ้านายนี่แหละจะสร้างปัญหาให้ตัวเรา หรือถ้าสมมติเขาทำอะไรผิดเขาอาจจะโยนความผิดพลาดมาให้เราได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากจะบอกว่า save ตัวเองระวังคำพูดหรือระวังการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้มีผลไม่ดีโยงมาถึงตัวเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ถ้าใครต้องทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขเกี่ยวข้องกับการเงิน เป็นช่วงที่ต้องทำงานให้โปร่งใสมีเอกสารมีหลักฐานอะไรมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเราจะได้มีหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองนะ ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาในเรื่องของการทำงานโอเคว่าดีก็ดีเพราะว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำหรือต้องจับงานอะไรมากขึ้นหรือมีการขยับขยายมากขึ้น แต่ในข้อที่ไม่ดีก็คือเรื่องของคน และก็เรื่องของการโกงอะไรบางอย่างนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกทำอะไรทำให้โปร่งใสเอาไว้ก่อนจะดีที่สุด มาเรื่องการเงินกันบ้างไพ่ตำแหน่งการเงินจริงๆขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยหมายถึงปัญหาเดิมปัญหาเก่าอาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้เราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินใครที่มีหนี้มีสินอะไรบางอย่างอยู่นะคะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหนื่อยกับการที่แบบจะต้องเอาเงินไปจัดการเรื่องหนี้หรือไปเคลียร์หนี้ให้มันจบหรือบางบางคนที่เคยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วโดยเฉพาะมีคนมายืมตังค์หรืออะไรก็ตามนะคะมันจะเกิดขึ้นอีกหรือถ้าสมมติว่าเขามายืมตังค์อยู่ตอนนี้กำลังแบบอยากจะทวงอยากจะอะไรอย่างเงี้ยจะได้คืนไหมโอ้โหโอกาสค่อนข้างได้ได้คืนยากมากเลยนะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะดังนั้นเนี่ยบอกเลยช่วงนี้งดให้คนยืมเงินหรือถ้าให้เขายืมไปแล้วทำไงอ่ะ ก็ค่อยๆทวงกันไปหรือนำแบบอะไรต้องมีข้อเสนอข้อนำเสนอเช่นผ่อนชำระได้ไหมอะไรได้ไหมนะเพราะว่าแบบเกณฑ์ที่มันจะถูกโกงถูกชักดาบเนี่ยมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่อ่าไพ่อีกใบหนึ่งเป็นไพ่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะขึ้นมาตำแหน่งลาภนะคะไพ่เก้าเหรียญ ดังนั้นอ่ะต่อให้มันจะมีปัญหงปัญหาอะไรก็แล้วแต่อยากจะบอกว่าเออมันเคลียร์ได้แล้วก็มันจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เราโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะถ้าสมมติว่าอาใครไม่ไหวและช่วงนี้แบบแย่เรื่องเงินเงินทองทองต้องการความช่วยเหลือผู้หญิงจะช่วยเราได้ในเรื่องของการเงินนะคะผู้หญิงเป็นลาภเป็นผลให้เราอยู่นะในเดือนนี้นะจ๊ะต่อการในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วไพ่เรื่องความรักไปลงตำแหน่งอริสองถ้วยไปอยู่ในตำแหน่งเสีย นะดังนั้นก็อย่างที่บอกนะเป็นช่วงที่อ่ะมันมีปัญหาอะไรหลายอย่างในเรื่องของการทำงงทำงาน แต่สำคัญเราอย่าให้เรื่องปัญหาเหล่านั้นนะมามาส่งผลกระทบในเรื่องของความรักนะคะดังนั้นเนี่ยกลับมาบ้านก็ดูแลเอาใจใส่พูดจาให้มันดีมันมีไพ่หกถ้วยขึ้นมาด้วยตำแหน่งความรักนะคะไพ่หกถ้วยหมายถึงปัญหาจุกจิกอะปัญหาจุกจิกกวนใจปัญหาไร้สาระชอบเอาเรื่องไร้สาระมาพูดหรือมาเป็นประเด็นให้มันปวดหัวเปล่าๆนึกออกปะมันจะทำให้ความรักมันแบบ ความสัมพันธ์ความหวานความที่แบบคุยกันรู้เรื่องมันก็จะลดลงในเดือนนี้แต่ถ้าเราตัดในเรื่องของอะอะไรบางอย่างที่มันไม่ควรพูดหรือมันไม่ควรจะแบบจะต้องมานั่งเถียงกันหรือยกขึ้นมาเป็นประเด็นเช่น กินข้าวแล้วไม่ล้างจานทำไมไม่กวาดบ้านทำไมไม่ถูบ้านที่นอนทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันดูเป็นน่ารำคาญดูเป็นแบบขี้บ่นอะไรเงี้ยนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยถ้าแบบเราเปลี่ยนแนวอ่าแทนที่จะแบบว่าไปนั่งว่านั่งบ่นเราก็ลองทำดูให้เขาบ้างหรือว่าอ่าลองคุยกันที่มันแบบดีๆอ่ะที่ไม่เป็นลักษณะการบ่นให้มันน่ารำคาญอ่ะมันก็จะโอเคขึ้นนะคะส่วนคนที่โสดอยู่อาดูจะกลับกันนิดหน่อยคนที่โสดอยู่เป็นช่วงแบบมีความฮอตเล็กๆนะจ๊ะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งสิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นมีไพ่เก้าถ้วยเก้าถ้วยหมายถึง เขาเรียกอะไรคนมีเสน่ห์คนเจ้าชู้หรือจะมีคนเจ้าชู้เดินเข้ามาจีบหรือก็เป็นช่วงที่แบบมีเสน่ห์มากคนแบบพูดคุยกับคนหลายคนหรือแบบวันนี้คุยกับคนนี้อ่ะวันนี้คุยกับคนนั้นมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนในเรื่องของคนคุยแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันไปถึงขั้นว่าแบบจะตกลงปรงใจเป็นแฟนหรือยังยังไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่เป็นการคุยแบบสนุกสนานนะเป็นการคุยที่ทำให้รู้สึกแบบโอเคกระชุ่มกระชวยได้บริหารเสน่ห์แล้วก็อีกแง่หนึ่งก็คือมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าคนรักเดิมจะกลับมานะคะหรือใครที่เคยเจอกันแล้วเช่นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ยก็อาจจะกลับมาสร้างแบบเขาเรียกความสัมพันธ์ในเชิงแบบว่าในเชิงแบบจะลองดูว่าแบบไอลองคุยกันดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าดีไหมก็อยากจะตอบว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะสองถ้วยยังลงอยู่ในตำแหน่งอริอยู่ อาจจะกลับมาสร้างปัญหาให้รู้สึกแบบปวดหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากกว่าดังนั้นก็อย่างที่บอกนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องมีสตินิดนึงทำบุญถ้ามีโอกาสนะคะมันมีสิบดาบขึ้นในตำแหน่งในตำแหน่งสุภะนะสุภะหมายถึงการบุญการอะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ในช่วงนี้แก้เคล็ดนิดนึงเช่นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโรงพยาบาลนะคะหรืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆเช่นโรงพยาบาลไหนเขาก็แบบรับบริจาคสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะเราก็ร่วมสมทบทุนกับเขาหรือที่ไหนเขาแบบโรงพยาบาลสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะแล้วก็อธิษฐานแก้เคล็ดขอให้ปัญหาที่เจออยู่ในช่วงนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรจ้ะ สามารถมาอัปเดตดวงชะตานะคะกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะได้ทุกเดือนเลยนะคะในช่องดวงเด็ดเด็ดดวงนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา ให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่มีโชคทุกท่านนะครับ สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า